สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งหน้าร้านนะครับใน Libero Sport สองพันยี่สิบเอ็ด รถน้ำปั๊มนะครับ ก็คันก่อนเราก็ติดตั้งระบบจอ Android ให้นะครับ คันใหม่ ก็มาให้เราทำเครื่องเสียงให้นะครับ คันนี้มาทำอะไรบ้าง Pajero Sport สองพันยี่สิบเอ็ด มีจอมาให้แล้วนะครับ จอหน้าซึ่งรองรับระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ และจอเพดานด้วย เราก็ทำการอัปเกรดจอนะครับ โดยใส่ชุดปลดล็อกจอแล้วก็ Android ที วี ทีโจทย์ต่อมานะครับน้าปั๊มบอกต้องการระบบเสียงที่ดีขึ้นจากเดิม เราก็จัดชุดเป็นเครื่องเสียงของ Nakamichi คู่หน้าแยกชิ้นนะฮะ คู่หลัง เป็นแกนร่วมนะครับ นอกจากอัพลำโพงหน้าหลังแล้วนะฮะ สิ่งที่ตามมาก็คือ เพื่อให้เสียงที่ดีนะครับ ผมจัดชุดเป็นแบบนี้ก็คือเป็นชุดเครื่องเสียงเลยลำโพงคู่หน้าแยกชิ้นข้างหลังแกนร่วม แล้วก็ ใช้ power นะครับ Class เอ บี ในการขับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้กำลังเสียง ที่ดีขึ้น หลายคนบอกว่าเอ้ยเปลี่ยนลำโพงก็พอแล้วเพราะแล้วใช่ครับเปลี่ยนลำโพงก็เพราะแล้ว ดีกว่าเดิม แต่ว่ากำลังขับของตัว front นะฮะอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควร แค่ สี่สิบห้า วัตต์ มันไม่เต็มประสิทธิภาพของลำโพงที่เราเปลี่ยนนะฮะเพราะนั้นแนะนำว่า ใส่เครื่องเสียงด้วยอ่าใส่ power amp ด้วยนะครับ นี่การติดตั้งนะครับ ไว้ใต้เบาะได้เลย แล้วก็ชุดสายนะฮะเรา พิถีพิถันในการติดตั้งนะครับ นี่สายเข้านะครับ อันนี้ตัวนี้ sub box sub box สิบนิ้วของ Nakamichi ตัวนี้นะครับ ให้เสียง มิติเบสครับ ที่แน่นมากลึกนะครับ เราติดตั้งไว้แบบนี้นะครับทำฐานเสริมด้านบน เพื่อไม่ให้เกะกะนะครับ หลาย ๆ ที่อาจจะวางไว้ด้านล่าง ปัญหาก็คือมันก็ต้องเหยียบนะครับ เหยียบ เหยียบตัวหน้าลำโพงของ sub box นะครับ แต่นี้เราไม่ต้องเหยียบเลย ก็ขึ้นไปนั่งได้แบบปกติ เหยียดขาได้ธรรมดานะครับ ไม่ต้องเหยียบหน้าดอกลำโพงก็เหยียดขาได้เลย ไม่เกะกะไม่ติดขานะครับ ก็สาวหน้าดั้งได้ ครับชุดบันเทิงนะครับมัลติมีเดีย ก็เป็น Android ที วี นะครับ แล้วก็มีเพิ่ม ยู เอส บี Charge นะฮะ รวมทั้ง เพิ่ม Turbo Timer Full Auto นะครับของ Micron อืม เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบเสียงกันนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดโปรโมชั่นเฉพาะชุดเครื่องเสียง Nakamichi เนี่ย สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ เรา damp ให้สี่ประตูด้วยนะฮะ แผ่น damp ของ GroundZero นะครับ เราใช้แผ่น damp ของ GroundZero damp ให้ทั้งหมดเลยสี่ประตู อ่ากลับมาในรถกัน หยิบแผ่น damp มาหน่อย การ control นะฮะ ก็ผ่าน Air Mouse เพิ่มเสียงลดเสียงแบบเดิมเลย ระบบกล้องรอบคัน ใช้ได้นะครับ อ่าเพิ่มเสียงนะเนี่ย ข้อดีพอเวลาเราเพิ่มเสียงเนี่ย เสียงมันจะใสชัดขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูแผ่น damp นะฮะ แผ่น damp ที่เราใช้สำหรับรถคันนี้ก็จะเป็นของ GroundZero นะฮะ ตัวนี้เลย damp foil นะครับ เพื่อกั้นห้องนะฮะ ให้ แผงประตูประตูเราเนี่ยเป็นห้องลำโพงอย่างดีนะครับ ให้มีมิติเสียงที่ดีขึ้นนะฮะ เราใช้ GroundZero เนี่ย เสียงชัดเสียงใสขึ้นนะครับ รายละเอียดเพลง เปิดนิดเดียวนะครับ ก็ลั่นแล้วนะครับ เดี๋ยวปรับเบสเบาลงหน่อย นะตอนนี้เบสเปิดอยู่เก้าโมงเช้านะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับ volume เบส box นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเพลงอื่นกัน มีเพลงอะไรมั่ง ขอทดสอบนิดนึงนะฮะ นี่ของ The Toy ถ้ารับชมคลิปนี้อยู่นะครับ แนะนำว่าให้ใส่หูฟังหรือเปิดจาก พี ซี นะครับ เพราะลำโพงคอมเนี่ย มันจะมีเสียงเบสด้วย แล้วก็ในหูฟังเนี่ยมันก็จะมีเสียงเบสนะครับ ส่วนลำโพงของมือถือไม่มีเสียงเบสนะครับ เสียงที่ได้ยินอาจจะมีได้แค่เสียงแหลมเสียงกลางเท่านั้นเอง โจทย์ที่ต้องการนะครับของนะ บอกต้องการเสียงใสขึ้นนะฮะ สำหรับการเล่นนะครับ เราก็แชร์ hotspot จากมือถือให้กับตัวจอนะฮะ แล้วก็ค้นหา พูดนะครับ ก้มต่ำ กล่องทุกอย่างซ่อนไว้ด้านในนะครับ สายเราเก็บไว้อย่างดีนะครับ ไม่มีแบบเปิดพรมมาเปิดเก๊ะมาสายยุ่งเหยิงนะครับ ไม่มีนะครับ เสียงใสขึ้นชัดขึ้น เบสแน่นขึ้นนะครับ Control ก็ผ่าน Air Mouse นะครับ ตัวนี้นอกจากเล่น YouTube ได้แล้วนะครับ คุณก็ยังสามารถดูทีวีออนไลน์ เดี๋ยวผมไปนั่งข้างหลังนะฮะ ให้เห็นว่าจอเพดานก็สามารถเล่นได้ด้วย ชุดเครื่องเสียงนะครับ โปรโมชั่นของ Nakamichi รวม sub box Power Amp แดมสี่ประตูเนี่ย สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะฮะ ส่วนชุด Android ที วี ปลดล็อกจอก็ หกพันห้าร้อย บาท
พอล่าสุดที่ป๊าเรียกประชุมแบบเนี้ย
คุณก็ดูหนังดูรายการได้เลยนะครับ
ตอนที่เมียเจกชัย อุบิเหตุอาการโคม่า
ละคร
โอ้งั้นแสดงว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่
อืม
เรื่องสำคัญ
สามห้าเจ็ดเก้า ทุกช่องนะครับ โมโน ดูได้หมด รับชมได้ตลอดนะครับ ขอให้มีอินเทอร์เน็ตใช้งาน Rambo First Blood ภาคแรก นี่ครับ ก็นอกจากนั้นนะครับ คุณสามารถดูกีฬา ออนไลน์ได้เลยนะครับ มีถ่ายทอดสดบอล
คนครับ ไม่สามารถจะปฏิบัติให้มันแตกต่างกันได้
หรือ rerun นะครับ ก็สามารถดูได้รวมทั้งกีฬาอื่นๆต่างๆที่มีนะฮะ กอล์ฟ เทนนิส ช่องหนัง ฟ็อก จอหน้าก็ดูได้ จอเพดานก็ดูดีนะครับ ดูได้พร้อมกันเลยแบบนี้ รถวิ่งนะครับ ปลดล็อกจอแล้วดูได้นะครับ ภาพไม่ตัดทั้งสองจอนะครับ เข้าโหมดกล้องก็ จอหน้าทำงานในโหมดกล้องนะครับ จอเพดานก็ยังเล่นอยู่ Netflix นะครับ มี Netflix ให้เล่น ถ้าคุณมีลง Account ไว้แล้วก็สามารถลงทะเบียน อ่า register ใช้งานได้เลย WePlay ดูหนังออนไลน์นะฮะ นี่เป็นหนังออนไลน์ อันนี้ดูมีหลายค่ายนะครับ แล้วก็รวมทั้งหนังใน Netflix ก็มี มาเล่นวันนี้ดูบนแอป YouFlix ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ดูกันอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix นะฮะ กดออกไป เดี๋ยวมาดู YouTube นะครับ ฟังเพลง ทดสอบเสียงกันอีกทีนะครับ เพลงเบสหนักๆ สากล อี ดี เอ็ม เสียงใสขึ้น นะฮะเสียงใสขึ้น ตัวนี้ Huracan เดี๋ยวฟังเสียงภายนอกกัน นี่นะครับ sub box สิบนิ้ว แล้วก็ลำโพง Nakamichi ให้เสียงแบบนี้เลย ถูกใจไหม อาจจะที่นะครับเจ้าของรถเจ้าของรถ อยู่บางพีนะครับเอารถมาทำบอกเมียมาปลดล็อกจออย่างเดียว <laughs> นะครับทีนี้โจทย์ที่ให้มาก็ตอบโจทย์นะครับชุดนี้ กับชุดกับค่าตัว สองหมื่น นิดๆนะครับไม่แพงนะฮะ โปรโมชั่นพิเศษเลย ซึ่งราคาปกติตัวนี้ก็ร่วมๆ สามหมื่น นะครับ ร่วมๆ สามหมื่น อ่า Nakamichi นะครับ แบรนด์ดังจากญี่ปุ่น โอเค ขอบคุณนะปั๊มครับ นำรถมาให้เราติดตั้งนะฮะเดี๋ยวมาดู Turbo Timer นะครับ แบบ full auto เดี๋ยวเราขอตัดคลิปก่อนนะเดี๋ยวรีวิวอีกทีหนึ่ง ก็สำหรับชุดเครื่องเสียงนะครับแบบนี้ปลดล็อกจอ สนใจติดตั้ง รถไม่ช้ำนะครับการติดตั้งไม่มีการตัดต่อสายใดๆทั้งสิ้นเลย นะครับหลายๆที่ใช้จอเดิมจะตัดสายออกแต่เราไม่ได้ตัดสายนะครับเราใช้ชุดปลั๊กต่างหากในการ ทำสายลำโพงออกมานะครับเพราะนั้นไม่มีการตัดต่อสายของรถเด็ดขาดเลยนะครับ ขอบคุณนะปั๊มครับสนใจติดตั้งนะครับ ชุดเครื่องเสียงโปรโมชั่นแบบนี้ก็ติดต่อในเอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ โอ้โห แน่นอนจริงๆ ขอบคุณครับ